ในปีที่หนึ่งเนี่ยเราจะข้ามเส้นออร์แกนิกแล้วใช่ไหมพอปีที่สองเนี่ยผมประกาศเลยนะว่าไม่แปลกไม่ปลูกพอปีที่สามผมบอกไม่อร่อยปลาทึ้งพอปีที่สี่เนี่ยผมกำหนดว่าคูจะทำลายคำว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาให้หมด ผมเกลียดคือผมจะโรคจิตอ่ะเพราะคือโรคจิตก็คือว่าต่อสู้ทุกตัวเองทแล้วฟินไงคือฟินเปแล้วนะพอทำตัวนี้นะมันเริ่มเบื่ออยากแอวนอื่นขึ้นไปอีกเราก็เก็บข้อมูลไปอินสไปแอนสปาร์เวลาเรารู้เราพลังเราจะทําอะไรได้ทําอะไรได้คือเราเราคิดจะปลูกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องทําตัวกลายเป็นมันขนาดนั้น หนูเข้าใจได้นะถ้าพี่จะคิดงานให้ลูกค้าหนึ่งชิ้นเนี่ยพี่อะสมมุติตัวเองเป็นลูกค้าได้หนูเข้าใจได้ไม่สมมติการเป็นของแต่ถ้าพี่จะปลูกผักแล้วพี่สมมติตัวเองเป็นผักพฤษฎีส่วนตัวของผมเนี่ยเมื่อผมจะทําอะไรแล้วผมจะกลายเป็นมันตอนสมมติตัวเองนั้นหลับาพลึบแล้วก็กลายเป็น่ในดินมันจะเกลียดอะไรและมันจะชอบอะไรเมื่อเราคิดแบบมันกลายเป็นมันแล้วเนี่ยเราแคร์มันเพราะมันเป็นลูกของเราเนี่ย เราจะเหนือฮะมันเป็นเรื่องไม่ใช่แค่ปลูกผักนะทุกสิ่งถ้าคุณแม่ทําอะไรนะต้องคิดว่าเราจะเจ็บร้อนแทนมันเราต้องเป็นเนื้อนั้นเใช่ครับแมมบัอบ let's go